มาอัปเดตข่าวสารทางบ้านกกอกกันอีกแล้วนะคะ วันนี้กกอก The Series เป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้มาอัปเดตเรื่องราวกันอีกแล้วนะคะ <laughs> มุดาไกลบ้านขออนุญาตเข้าสู่ประเด็นข่าวเลยนะคะ อันนี้ขอบคุณข้อมูลจากคุณโซไปอี้นะเจ้าของบทความนี้เคยเข้ามาแวะทักทายช่องมุดาไกลบ้านแล้วรอบหนึ่งวันนี้คุณโซไปอี้นะคะมีการโพสต์ไว้ที่ประมาณหกชั่วโมงที่ผ่านมานะคะเขียนว่าช่วยเติมเต็มให้ตำนานโดยที่เหล่าหมู่มารไม่รู้ตัว ตำนานกกอกนะตำนานกกอกกับเหล่าหมู่มารนะจริงๆแล้วถามว่า เนื้อตัวข่าวเนี่ยนะมันมันมันบ่งบอกตั้งแต่ตั้งชื่อเลยนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นอันนี้เราเข้าเข้าสู่ประเด็นข่าวกันเลยดีกว่าคุณโซไปอี้เขียนว่านับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปไม่ว่านะเพื่อนไม่ว่าผล ผลลัพธ์ทางคดีจะปิดฉากลงในรูปแบบใดก็ช่างนะคะลุงพลแห่งหมู่บ้านเล็กๆที่ชื่อว่าหมู่บ้านกกอกเนี่ยก็จะถูกประวัติศาสตร์จารึกให้เป็นไงเพื่อนให้กลายเป็นบุคคลในตำนาน โดยที่ตัวเขาเองก็ไม่รู้ตัวนะ ที่ผู้คนจะต้องล่ำลือกล่าวขานไปอีกนานแสนนานเลยทีเดียวนะคุณโซไปอี้มีการพูดต่อไปว่าเรื่องมหัศจรรย์เช่นนี้ไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นได้ง่ายๆและก็ยังไม่แน่ใจว่าจะเกิดปรากฏการณ์เช่นนี้ขึ้นอีกหรือไม่เมื่ออะไรเพื่อนเมื่อมีชาวบ้านผู้ที่อาจจะกล่าวได้ว่าสุดแสนจะธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งคือลุงพลนั่นแหละเพื่อนก็ขณะนี้ได้กลายมาเป็นตำนานบทใหม่ของยุคโซเชียลไปเสียแล้วนะคะ จนเชื่อว่าแม้แต่นักเขียนนวนิยายระดับมือรางวัลที่เลื่องชื่อยังต้องอาจเผลอเอามือมาปิดปากตัวเองเผลอเอามือปิดปากตัวเองอย่างแบบ คือลืมตัวเฮ้ยเป็นไปได้เหรออะไรประมาณนี้เหมือนเหมือนเราตกใจเลยพี่สักสักสักเรื่องนึงอะว่า เฮ้ยเป็นไรอะเกิดอะไรขึ้นเลยประมาณนี้เพื่อนเนี่ยเชื่อว่าแม้แต่นักเขียนนวนิยายระดับมือรางวัลที่เลื่องชื่ออาจยังต้องเผลอเอามือมาปิดปาก คืออ้าปากค้างกันเลยทีเดียวเมื่อได้อ่านพล็อตเรื่องของนวนิยายที่สุดแสนมหัศจรรย์เรื่องนี้นะคะนะคะ คุณโซไปอี้เขียนว่าผมเดาได้ว่า ผมเดาเอาว่าบรรดานักเขียนนวนิยายสมองเพชรเหล่านี้อาจจะถึงกับทุบโต๊ะเปรี้ยงฟันธงกันไปเลยทีเดียวว่า ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายธรรมะที่มุ่งเดินหน้าไปบนเส้นทางของสายบุญ โดยได้ถือเอาความอดทนอดกลั้นมาเป็นอาวุธที่ทรงประสิทธิภาพในการต่อกรกับเหล่าหมู่มารที่ได้แต่แฝงตัวมาในคราบของนักบุญนั่นเองนะไม่ว่าจะมาในรูปลักษณ์ของผู้ที่เปี่ยมล้นไปด้วยเมตตาที่ได้ให้การรักษาผู้ป่วยทางจิตจำนวนหนึ่ง โดยที่ผู้คนเหล่านั้นไม่จำเป็นจะต้องเสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวเลยนะแต่ถ้าเรามองในอีกแง่มุมหนึ่งเขาผู้นี้ก็ได้ สิทธิประโยชน์จากการบันทึกภาพชีวิตของผู้คนเหล่านั้นเพื่อนำมาอัปโหลดหารายได้จากยอดวิวของช่อง YouTube เช่นเดียวกัน มารบางตนถึงกับตั้งชมรม เพื่อสร้างมูลค่าให้ตัวเอง โดยประกาศว่าตนคือผู้ที่พร้อมจะปกป้องใครก็ตามที่ตกเป็นเหยื่อ แต่สิ่งที่ท่านประธานได้กระทำกับลุงพลในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นการฟ้องแหลกแจกคดีจนตำรวจยังต้องส่ายหน้า ยังไงเพื่อนทั้งๆที่หลายคดีที่ดำเนินการยื่นฟ้องลุงไปนั้น ไม่ว่าจะมุมมองไหนก็ไม่น่าจะกลายเป็นคดีขึ้นมาได้ แต่ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่า เขาต้องการล้างแค้นในเรื่องส่วนตัว หรือเปล่านี่เพื่อนๆฝากคิดกันเอาเองนะดังนั้นจึงเห็นสมควรที่จะดำเนินการเปลี่ยนชื่อชมรมให้ใหม่ว่าอันนี้คุณโซไปอี้เขียนนะคะ ชมรมที่คุณโซไปอี้เขียนขึ้นมาให้ใหม่นะ บอกว่าขอเปลี่ยนชื่อชมรมให้ใหม่ว่า ชมรมเพื่อร่วมผสมโรงรุมสกรัมเหยื่อผู้บริสุทธิ์นะคะอันนี้ หรือแม้แต่ผู้ที่มักจะกล่าวอ้างตัวเองอยู่เสมอเป็นผู้ที่รักและให้ความเมตตาต่อหมู่ มวลสรรพสัตว์ ทว่าครั้งหนึ่งเมื่อไม่นานมานี้เขากลับกระทำในสิ่งที่ผู้คนในสังคมต้องสาปส่งเพราะว่าดันไปแสดงความชื่นชมนัก จะจะจะเออ ไม่แน่ใจว่าอ่านได้ไหมเพราะว่าเกรงว่าจะติด เหลืองทาง YouTube นะคะเดี๋ยวขอว่างเว้นคำนี้ไปนิดนึงนะคะเพื่อน แม้ว่าเขาคนนั้นจะเป็นนักโทษที่ถูกศาลพิพากษาตัดสินใจไปแล้วก็ตามเพราะถือว่าเป็นการกระทำที่ขัดกับหลักสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงนั่นเองก็ยังไม่นับรวมกับเพจแล้วก็ช่อง YouTube ที่ร้อนเงินอีกจำนวนหนึ่งที่รวมตัวกันเพื่อสร้างความบรรลัยให้กับลุงพลในทุกวิถีทางนะคะโดยมีเป้าหมายที่จะสกัดเส้นทางสายตำนานของลุงพลให้จงได้ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นเพราะว่าแรงอิจฉาแรงริษยาหรืออย่างไรก็สุดแล้วแต่จะคาดเดากันไปแต่ว่าจนแล้วจนรอดก็ไม่อาจทำในสิ่งที่พวกเขามุ่งหวังได้สำเร็จ มิหนำซ้ำยังไงคะมิหนำซ้ำก็ เรื่องหลอกเด็ก ที่ได้ใช้เซลล์สมองอันน้อยนิดจัดฉากขึ้นมานั้นก็ยังถูกผู้คนจับได้ไล่ทันแบบคาหนังคาเขาอยู่หลายครั้งแต่ว่า หมู่มารเหล่านี้กลับไม่เคยมีความคิดนึกที่จะละอายใจเลยนะคะเขายังคงเดินหน้าปั้นเรื่องและก็สร้างประเด็นอื่นๆขึ้นมาใหม่เรื่อยๆสำหรับวีรกรรมที่ต้องถือว่า แสบสัน จันไรอันนี้คุณโซบะอี้เขียนอย่างนั้นจริงๆนะคะอย่างที่สุดก็คือกล้าแม้กระทั่งจะหลอกลวงกลุ่มคนที่เป็นสมาชิกแฟนเพจของตัวเองนะคะแม้ว่าเรื่องราวจะดำเนินมาเรื่อยๆมาจนถึงทุกวันนี้เหล่าหมู่มารก็ยังพยายามที่จะโชว์ความปัญญาอ่อนให้เห็นอย่างต่อเนื่องแต่ก็เหมือนกับเป็นการขว้างก้อนอะไรก้อน ก้อนหินก้อนอิฐ อัดกำแพงอย่างเต็มเหนี่ยว แล้วหินเจ้ากรรมก็กระเด้งตอนกระเด้งตอบกลับมา โดนกระบาลคนที่ขว้างเองซึ่งมันเป็นภาพที่สร้างความอเนจอนาถและก็หดหู่ใจและก็สร้างความตลกขบขันให้กับผู้คนในสังคมไปพร้อมๆกันนะคะกล่าวได้ว่าบทเอ่อบทความของเหล่าหมู่มารในตำนานบทนี้ได้ทำหน้าที่ของตนเองอย่างโจ่งแจ้งและก็ชัดเจนที่สุดนะเรียกได้ว่าถ้า ใครยังอ่านเกมนี้บ้องตื้นและปัญญาอ่อนแบบนี้ไม่ออกก็คงต้องรีบไปพบแพทย์เพื่อตรวจเช็คระบบระบบสมองอย่างเร่งด่วนอันนี้คุณโซเปอี้ฝากไว้อย่างนั้นนะคะเพราะว่าต่างก็พากันตระเวนไปตามช่องตามเพจที่เกี่ยวข้องกับลุงพลนะคะ จากนั้นพวกเขาก็บรรจงร่ายนิ้วมือไปบนแป้นพิมพ์แล้วผสมตัวอักษรเป็นคำด่าทอเท่าที่พวกเขาจะนึกขึ้นมาได้นะคะแต่หากจะมองในอีกแง่มุมหนึ่ง คนเหล่านี้ก็นับว่าเป็นสีสันที่จะขาดเสียไม่ได้มิฉะนั้นตำนานบทนี้ก็คงจะไร้ซึ่งอุปสรรคนะคะที่จะทำให้เนี่ยฝ่ายธรรมะได้ฝ่าฟันไปสู่การเป็นตำนานที่สมบูรณ์แต่ก็อาจจะมีข้อติดขัดอยู่นิดนึงตรงที่ ตรงที่ว่า แต่ละเรื่องที่กลุ่มหมู่มารได้สรรหามากลั่นแกล้งนั้นล้วนเป็นเรื่องที่ อืมน่าจะใช้ได้ผลเฉพาะกับกลุ่มคนที่ไร้สติสตังค์ส่วนคนที่เขามีสติสตังค์ดีๆต่างก็เบือนหน้าหนีเอ่อความคือ เขามองดูเป็นความขบขันกึ่งความสมเพช เอ่อเมื่อได้เห็นคนบ้ากำลังตั้งหน้าตั้งตาหลอกคนบ้าด้วยกันได้ลงคอนะคะ เอ่อเนื่องจากเป็นการกลั่นแกล้งที่ดูจะโฉงฉางแล้วก็ไร้ซึ่งรสนิยมซึ่งมันขัดกับภาพโดยรวมของตำนานที่สุดแสนจะคลาสสิกนี้ก็เลยอยากจะแนะนำให้กลุ่มคนที่เลือกแล้วที่จะเป็นหมู่มาร ให้เร่งกลับไปฝึกซ้อมและทำการบ้านนะคะให้ให้มากกว่านี้คุณโซไปอี้แนะนำให้ไปฝึกซ้อมทำการบ้านให้มากกว่านี้เพราะว่าอย่างน้อยๆก็ควรจะร้ายให้มันดูแนบเนียนและมีรสนิยมบ้างนะให้มันดูยิ่งใหญ่แล้วก็สมเกียรติของลุงพลแห่งบ้านกกอกผู้ที่ขณะนี้ได้ขึ้นแท่นกลายเป็นตำนานไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะขอบคุณบทความดีๆจากคุณโซไปอี้นะคะ
ขอบคุณทุกการติดตามนะคะสำหรับวันนี้แอดก็มาสรุปคลิปสั้นๆเท่านี้ก่อนนะก่อนขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะสำหรับใครที่เข้ามาเป็นร่วมดูในคลิปเหล่านี้ก็ขอให้มีความสุขแล้วก็มีความสำเร็จในชีวิตทุกๆด้านเลยนะเจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ